ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้วอนขอปู่ องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา
โอ้ขนลุก
โห
ขนลุกยังไงหนู
ขออนุญาตตบมือนะครับ
หนูยกเลิกเลยไหมไม่สมัคร
หนูบอกไม่ต้องสมัครแล้วหนูบอก
หนูบอกไม่สมัครแล้ว โอ้ยเดี๋ยว
แต่ว่าเมื่อกี้นี่หนูตื่นเต้นมากเลย
เข้าใจว่าตื่นเต้นแต่เสียงเพราะมากขนลุกเลย
เต้นปากสั่นเลย
หนูเคยไปประกวดที่ไหนนะคะ
หนูร้องเพลงตั้งแต่เด็กๆเลยร้องตลอดแต่ว่าขึ้นกี่เวทีหนูก็ยังตื่นเต้นเหมือนเดิม
แต่นี้ตอนนี้ก็ยังสั่นอยู่
พี่ขอหนีบไมค์
นี่ มาแรง
ตอนนี้ก็ยังสั่นอยู่ใช่ไหม
หนูต้อง
หนูต้องหนูต้องฝึกเรื่อยๆแล้วก็อยู่กับคนเยอะนะหนูนะเดี๋ยวมันจะชิน
ใจเย็นๆ
หนูนะขึ้นเวทีกี่ครั้งเป็นสิบครั้งก็เหมือนเดิมแบบว่าสั่นแล้วปากก็สั่นด้วยตายแล้วตายแล้ว
เรียกว่าสะสมประสบการณ์
น้องครับเมื่อกี้พี่มาไม่ทันอยากได้ยินสักท่อนหนึ่งครับ
เอาอีกแล้ว
เอาไว้
แต่เสียงเพราะมากนะเอาโอเค
เอาขึ้นไวเลยลูก
น้องครับ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้วอนขอปู่ องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอก ลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนา ทวยเทพเทวา ให้มาบันดล
ปรบมือสิคะรออะไรปรบมือค่ะ
อันนี้คือขนาดน้องตื่นเต้นนะน้องสั่นเลยนะอาการ น้องประมาเลยนะครับ
ใช่ประมาเสียง
ใช่ขนาดประมานะเนี่ย
แต่เนื้อเสียงอ่ะดี
ใช่ใช่
เนื้อเสียงดีมาก
เสียงคงที่มากเลยนะครับ
คนเยอะๆแล้วก็ไม่ให้ตื่นเต้นนะลูก
ถ้า ใคร ที่ได้เห็นคลิปนี้ออกไปนะครับ ถ้าจะมาเอาน้องไป ขัดเกลาไปประกวดหรืออะไรนะขอแนะนำเลยนะครับ น้องเสียงดีมากเลยนะครับ เสียงดีจริงๆนะครับ น้องชื่ออะไรอีกทีนะครับลูกชื่อว่า
ชื่อแฟนต้าค่ะ
แฟนต้าครับ
น้องแฟนต้า
อยู่บ้านกกตูมนะครับสาวกกตูม โอ้โหเดี๋ยวไอ้ลุงมนจะไปสีกใบสมัครคนที่สมัครไปก่อน
โอ้ยช่วยเต็มที่
ดันเต็มที่เลยนะครับเพราะเสียงดีมาก
ดันเต็มที่
คนละเครื่องเดียว
ขนาดหนูร้องไปหนูยังร้องเพี้ยนไปเลยท่อนหนึ่งหนูตื่นเต้นมากค่ะ
ไม่เป็นไรหนูยังมีเวลาฝึกอีกเยอะเลยเนาะเดี๋ยวรอโรคระบาดหายแล้วเดี๋ยวก็กลับมาร้อง
คือเลื่อนไปก่อนเฉยๆ
ได้มีโอกาสซ้อมนานกว่าเดิมเนาะพี่น้อย
มีเวลาซ้อม
ใช่ได้มีเวลา
ซ้อมอยู่ประมาณ 2-3 วันเพราะว่าหนูไปช่วยเป็น ผู้เจ้าสาวให้ ที่ด้วย
อ๋อ น้องก็สวยนะครับ น้องก็สวยน่ารักด้วยนะ
อะไรนะครับ
น้องก็สวยน่ารักด้วย ถ้าเป็นนักร้องด้วยนี่จะโอ้โห
พูดง่ายๆว่า
ตอนนี้หนูเรียนอยู่หรือว่าเรียนจบแล้ว
ใช่ใช่ลุงมนดันเต็มที่เลยครับ
จบแล้วใช่ปะ
ครับลุงมนจะไป ฉีกไอ้ใบสมัคร
ไม่เห็นสาวกกตูมไม่มีแค่นี้นะ
นะ
นี่
แค่นี้นะ
โอ้โห
อีกคนน่ะยังไม่เห็นยังไม่เห็นยูทูบเบอร์เราอีกคนนึงอ่ะ
ก็คือ ถ้าให้ดีนะร้องคู่ด้วยร้องเป็นทีมด้วยร้องเดี่ยวด้วยยิ่งดี นะเพราะว่ารางวัลมันมีอยู่สองอย่าง
อยากลอง
มนแนะนำเต็มที่เลย
อย่าบอกนะอยากให้ร้องคู่กับลุงมนน่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนูขึ้นร้องแล้วแกงจำปาจะเป็นหางเครื่องให้จ้า จ้าเดี๋ยวแกงต้นจำปาเป็นหางเครื่องให้จ้า
เพราะว่า น้องอะไรน้องแฟนต้า
น้องแฟนต้า
น้องแฟนต้าเนี่ย ถ้าไปหาเพื่อนมาร้องคู่ร้องเป็นทีมอีกด้วยกันอีกสักสองคนนะยิ่งเจ๋งเลย นะเพราะเราจะลดความประหม่าลงมาเสียงเราจะคงที่เราจะเพราะมาก
หนูเหมือนกับดูรายการเพลงยังไงไม่รู้ครับ
เอ้าเหรอ
โอ้ย commentator จริง
น้องครับท่อนลำอ่ะน้องพอได้หรือยังครับ
ท่อนำ
ล
ยังไม่ค่อยได้ค่ะ
อ๋อแสดงว่ามีเวลาฝึกเยอะเลยดีดีดี
เพราะว่าเนื้อเพลงยังไม่
พอเนาะ อันนี้ก็นักแต่งเพลงนะ
แต่ว่าทำนองจังหวะเพราะว่าหนูไม่ได้ค่อยซ้อมเพราะว่าหนู
ประมาอยู่น้อง
เอาหนูทำงานอะไรอยู่เอ่ย
ไม่ค่ะหนูไม่ได้ไปทำงานคือไปช่วยงานแต่งงานเยอะ งานแบบของญาติตัวเองแล้วหนูก็ไปแบบ
อ่ะแล้วตอนนี้หนูทำงานหรือยังมีงานทำไหม
ไม่ค่ะไม่ได้ทำงาน
หนูเรียนเหรอ
อยู่บ้านเหรอ
แล้วจบแล้วเนาะแต่เขาก็ เห็นว่ามีประกวดร้องเพลงก็คิดว่าจะพอจะมีโอกาสเนาะ
ค่ะ
เนาะ
เหมือนผมดูรายการอะไรสักอย่างแบบไม่ต้องคำ
คิดว่าน้องแฟนต้าเนี่ยมีโอกาส
ครับผม
มีโอกาสมาก
หนูน่ะแบบว่าแข่งคือไม่ชนะไม่เป็นไรแต่อยากมีประสบการณ์
ประสบการณ์
ก็อยากได้มาลองครั้งหนึ่งให้แม่ได้เห็นแบบ
มา
หนูจะตื่นเต้นจนขาสั่นก็ตามก็จะร้อง
แสดงว่าพ่อแม่ก็สนับสนุนใช่ไหมคะ
สนับสนุนค่ะ ขนาดพ่อแม่หนูยังไม่ร้องให้ฟังเลยหนูอาย
ก็อยากให้พ่อแม่เห็นในความสามารถของเรา
อยากให้เห็นค่ะ
โอ้นี่เป็นเด็กตัวเป็นตัวอย่างมากเลยครับเป็นตัวอย่างโอ้โห น่าเอาเยี่ยงอย่างนะครับเยาวชนเราทุกวันนี้นะครับลุงขอพูด น่าเป็นเยี่ยงอย่างนะครับเพราะว่ามีเวลานะครับไปให้ สร้างโอกาสให้ตัวเองนะครับให้มาหันมาร้องเพลงหรือเล่นกีฬาอะไรก็ได้ครับเพราะว่าเยาวชนเราทุกวันนี้ส่วนมากมันจะไปในสิ่งที่ไม่ดีนะครับ เพิ่งมาเห็นน้องเฟนต้าเนี่ยครับ แต่ว่า เป็นเยาวชนที่หาโอกาสนะครับ หาโอกาสเผื่อว่าสักวันหนึ่งจะได้มีโอกาสเราจะได้คว้ามันนะครับ สะสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะครับนี่เราก็ขอสนับสนุนนะครับ ขอเป็นอีกช่องทางหนึ่งขอว่า
อยากไปเลยว่าถ้าอยากร้องเพลงเพราะต้องเล่น
ว่าวดีก็เป็นอยู่เนาะเจ้าน่ะ
เพราะว่าหนูก็เล่นเป็นคนเล่นกีฬา
ดีก็เป็นอยู่เนาะ
มันตกโหมดพอดี
มีพลังร้องเสียงได้อะไรประมาณนี้
ครับ ก็เสียงดีต้องเล่นกีฬาไปด้วยเนาะ
ค่ะเล่นกีฬาร้องเพลงอะไรประมาณนี้จะได้ไม่
ปอดจะได้แข็งแรง
ครับ
ประสบความสำเร็จ จ้า จ้าฝึกไปเรื่อยๆ
โอเคนะครับยังไงเราก็ขอขอบคุณน้องแฟนต้าอีกครั้งนะครับขอให้ประสบความสำเร็จทุกด้านนะครับ ไม่ว่าคิดสิ่งไหนขอให้สมปรารถนานะครับ ครับขอบคุณมากครับสวัสดี
น้องแฟนต้าสัมภาษณ์
ลุงพลสนับสนุนเต็มที่เลยนะครับ
ลุงเนี่ยนะครับ
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
โอ้ ไม่กัปตัน นะครับ
ขอบคุณครับ
โอ้สัมภาษณ์โดย
อันนี้มาอย่างครับมื้อนี้
มาถาม
อ๋อ
มา
ถามเรื่อง
ว่า ร้องเพลงยังได้ร้องอยู่ไหมเพราะว่าหนูเห็นโควิดมันระบาดเยอะแล้วเขาระงับงานเยอะหนูก็เลยมาถาม
ครับ
ก็น่าจะรู้แล้วเนาะว่าเขาเลื่อนไปก่อนนะครับ
เลื่อนเฉยๆนะครับผมยังไม่ยกเลิกนะครับ
ก็จะได้มีเวลาฝึกซ้อมด้วยนะครับ
จากลุงเป๊ปซี่
น้องแฟนต้านะครับ อายุ น่าจะอายุนะ19 ปีนะครับที่ถามมานะครับผม อายุ 19 ปี
ผ่านไปแล้วครับน้องแฟนต้า
เป็นอันนั้น
น้องสไปอยู่ไหนน้องสไป
นี่สไปทางนี้
คุณแม่เป๊ปซี่ มันน้ำดำมันดำดำ
โอเลี้ยงตัว
แฟนต้า
นี่ไงน้องเป๊ปซี่ก็นั่งนั่ง น้องสไปก็นั่งอยู่นี่ไง
น้องสไปร์
เดี๋ยวตะวันดูก่อน